สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หวานใจจะพาไปทำผัดผักรวมมิตรใส่ไก่และก็ใส่ใบกระเพรานะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
เตรียมผักตามนี้เลยนะคะ มีบรอกโคลีค่ะ คะน้าแครอท ข้าวโพดอ่อนนะคะ เห็ดเข็มทอง พริกสดค่ะ กระเทียม ใบกระเพรา แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ อันดับแรกเราก็ไปเตรียมหั่นก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็เตรียมหั่นเนื้อไก่เลยค่ะ เนื้อไก่เราก็หั่นเฉียงๆนิดนึงนะคะ เราจะหั่นตัดจากเส้นของเนื้อไก่นะคะ จะได้เนื้อไก่นุ่มๆค่ะ แล้วก็ไปเจียวกระเทียมเลยนะคะ เจียวกระเทียมแล้วก็ใส่ไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างนะคะ ผัดไก่กับกระเทียมใส่ด้วยกันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนไก่เราสุกนะคะ พอไก่เราเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็นำผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งผักทั้งเห็ดเลยค่ะ วันนี้ก็ใส่เป็นเห็ดเข็มทองด้วยนะคะ แล้วก็ใส่พริกสดลงไปนะคะ พริกสดเราจะใส่ตอนที่เราใส่ผักนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปตอนต้นๆนะคะ มันจะฉุนค่ะ แต่ถ้าเราใส่ตอนนี้จะไม่ฉุนค่ะ แล้วก็ใส่เป็นผงนัวแล้วก็ผงปรุงรสลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วก็ใส่เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาเนี่ยจะเพิ่มความหอมนะคะ อารมณ์เหมือนเรากินผัดกะเพราเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนตัวชอบน้ำปลาค่ะ กลิ่นหอมดีค่ะ พอเราปรุงรสเสร็จแล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าผักเราจะสุกนะคะ พอผักเราสุกแล้วเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปเลยค่ะ ใบกระเพราใส่เยอะๆเลยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ แล้วเราก็ผัดใบกระเพราของเราให้สุกก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ผัดไปก็หิวไปนะคะ อย่าลืมหุงข้าวก่อนนะคะ ผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่มีข้าวทานนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ พอเราผัดทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ลองไปทำทานกันดูนะคะ หรือว่าใครทำแล้วเป็นไงบ้างคะ ชอบไหมคะ เผื่อใครที่ยังไม่ทำทานนะคะ ลองไปปรับทำทานดูนะคะ ผัดผักใส่ไก่นี่แหละค่ะ แต่ว่าเราเพิ่มใบกะเพราขึ้นมานะคะ เพิ่มมาให้มันหอมจ้า อร่อยมากๆเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักรวมมิตรของเราใส่ไก่ใส่ใบกะเพราค่ะ
Wow.
หอมมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ